สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินมานำเสนอ ตำบลทองหลางอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โฉนดคุดแดงมีอยู่2โฉนดรวมแล้ว1ไร่3งาน99ตารางวา ขายไร่ละ 750,000 บาท เป็นที่ขายไปนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้มาดูก่อนได้ก่อนครับ มุมฝั่งซ้ายที่เราเห็นนะครับ คือถมแล้วประมาณ1ไร่กว่า มุมฝั่งขวา มีบ่อประมาณ50ตารางวา มีน้ำทั้งปีไม่แห้งขุดจากดินขุดมาถมตรงนี้นะครับ มุมฝั่งซ้าย ด้านหลังจะมองเห็นวิวภูเขาสวยไกลๆครับ ผมวนให้ดูปากทางเข้ามาครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ80กิโลห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร15กิโลห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง30กิโลห่างจากถนนสี่เลน2กิโลครับ จากถนนสี่เลนเข้าซอยมาจะเป็นถนนคอนกรีตมาตลอดทางอยู่ในซอยชุมชนหมู่บ้านครับ แล้วเข้าซอยมาจะเป็นถนนหินคลุกผสมลูกรังทางสาธารณะความกว้าง ประมาณ5เมตรมาถึงหน้าที่ดินแปลงนี้ประมาณ600ถึง700 เมตรครับ ไฟฟ้าอยู่ตรงหน้าที่แล้วครับประปา ยังมาไม่ถึงครับ มีเพื่อนบ้านแล้วครับ ด้านหน้าครับผมติดถนนทางสาธารณะหน้ากว้าง60เมตร ด้านหลังครับ ขอบคนา ความกว้าง60เมตร มุมฝั่งขวาครับผมขอบคนาความยาว40เมตร มุมฝั่งซ้ายอยู่มุมนี้ครับผม ความยาวประมาณ60เมตรครับฝั่งซ้ายข้างเคียงก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่นา ส่วนมุมฝั่งขวาก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าครับ ที่ดินเป็นนี้เดิมเป็นที่ดินจัดสรรนะครับแล้วก็ลูกค้ามาซื้อกันจับจองกันหมดแล้วครับ อยู่ที่สูงครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรดินดีน้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติเลยนะครับ ตรงนี้คือถมแล้ว1ไร่ครับ1ไร่กว่า พร้อมปลูกบ้านได้เลย มุมนู้นฝั่งขวานะครับเห็นเป็นบ่อนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้เบอร์โทรผม 061 882 2149 ฝากกดติดตาม ให้ผมนะครับสวัสดีครับ